สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวได้มีโอกาสชิมกาแฟดริปของเมืองน่านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมาป้ายยากาแฟดริปแบบซองกันค่ะ มีทั้งแบบคั่วกลางและแบบคั่วเข้มค่ะ ความพิเศษของเมล็ดกาแฟน่านคือเป็นกาแฟสร้างป่า เมล็ดกาแฟส่วนใหญ่ถูกปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ โดนแสงน้อย ให้ผลผลิตช้า จึงทำให้ได้เมล็ดกาแฟที่เข้มข้น และมีกลิ่นหอมค่ะ ข้างหลังซองก็จะมีวิธีการชงให้แบบนี้นะคะ ในแพ็คสิบซองจะมีทั้งแบบคั่วกลางและแบบคั่วเข้มค่ะ ขั้นตอนการดริปเขาจะอยู่ข้างหลังเลยนะคะ พกพาสะดวก มีให้เลือกแปดรสชาติเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ฉีกซองเอาไปแขวนเติมน้ำร้อนแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนรสชาติเพื่อนๆก็สามารถชงได้ตามชอบเลยนะคะ กาแฟซองแบบนี้เราว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ จะดริปแบบโฮมคาเฟ่ชงกินเองที่บ้าน หรือว่าจะพกพาไปชงปิกนิก ตั้งแคมป์ข้างนอก ก็พกพาได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ในแปดรสชาติของเขาจะมีสันเจริญ สบขุนสวนยาหลวงมณีพฤกษ์สำหรับพี่เมย์รู้สึกว่าชอบมากค่ะ เพราะว่ากาแฟเข้มและหอมจึงถูกใจกาแฟน่านมากๆเลยค่ะ ในหนึ่งแพ็คเขาจะมีให้สิบซอง กาแฟดริปน่าน อาราบิก้าน่านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ